ผมเรียนดีพ่อก็ว่าผมเรียนแย่พ่อก็ดดาผมต้องทำยังไงถึงจะถูกใจพ่อไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นแหละพราคนอื่นแกไม่มีวันทำให้ฉันพอใจได้ทำไหมล่ะพ่อผมถามจริงๆนะผมใช่ลูกพ่อหรือเปล่าผมพยายามทำดีทุกอย่างแต่พ่อก็ไม่เคยเห็นในสิ่งที่ผมทำเลยพ่อไม่เคยรักผมเลย เลยเลยพ่อก็ตั้งใผมดูถูกผมทุบตีผมอยู่ตลอดเวลาถามจริงๆนะผมต้องทำยังไงอะพ่อที่จะรัผมเหมือนพ่อคนดีที่รักลูกบอกแล้วไงว่าไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นผมาพูดไม่มีวันที่รัลลัคงั้นผมจะไปจากบ้านหลังนี้เพื่อพ่อจะพอใจที่ไม่ต้องเห็นหน้าผมอีก